สวัสดีค่ะ เจน Katniss PJ คลิปนี้นะคะ เจนจะมาแนะนำวิธีการอัพโอซิมเฮนร่างฉลองแชมป์ลีกกันนะคะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด สี่สิบ point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพโอซิมเฮนให้มีค่าพลัง Overall สูงสุด เจนแบ่งการอัพเป็น สอง วิธีนะคะ วิธีที่ หนึ่ง เน้นการจบสกอร์ วิธีที่ สอง เน้นเกมรุกสปีดต้น เราไปเริ่มวิธีที่ หนึ่ง กันก่อนเลยค่ะ เน้นการจบสกอร์ คืออัพการจบสกอร์ สิบ การเลี้ยงบอล สี่ เกมรุกสปีดต้น เจ็ด ความเร็ว ความอึด สี่ ลูกกลางอากาศ การเข้าปะทะ สี่ จะไม่เหลือ point ไปอัพ play style นะคะ โอซิมเฮนจะตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นำไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆเลยนะคะ วิธีที่สอง เน้นเกมรุกสปีดต้น คืออัพการจบสกอร์ แปด การเลี้ยงบอล สี่ เกมรุกสปีดต้น เก้า ความเร็ว ความอึด สี่ ลูกกลางอากาศ การเข้าปะทะ สี่ จะเหลือ point หนึ่ง point นำไปอัพ play style เพิ่มได้ค่ะ โอซิมเฮนจะตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นำไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆเลยนะคะ จะอัพวิธีที่หนึ่งหรือวิธีที่สองก็ตัน เก้าสิบเจ็ด เท่ากันนะคะ นำมาใส่ในทีมจะตัน เก้าสิบเจ็ด ก็ต่อเมื่อค่าทีม play style รวมต้องไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเก้า นะคะ สำหรับคลิปนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบ เจนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Katniss ด้วยนะคะ บ๊ายบาย